สวัสดีครับนะฮะอีกหนึ่งสมาชิกนะครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกบ้าน
ค่ะ
นะฮะโครงการ Vario สุวรรณภูมิครับผมคุณอะไรครับ
ค่ะ ชื่อปิ่นค่ะ
คุณปิ่นนะครับนะฮะมาเป็นสมาชิกที่นี่นานหรือยังครับ
ค่ะ ประมาณ6 เดือนค่ะ
6 เดือนนะเพิ่งย้ายเข้ามาแบบบ้านที่เราอยู่ตรงเนี้ยที่พี่แท่งนั่งอยู่นี่แบบบ้านอะไรครับ
หืม เขาเรียกว่าบ้านวิสต้าค่ะวิสต้าบ้านเขาจะเป็นตัว L อะค่ะคือจริงๆอันนี้ส่วนใหญ่เขาจะโชว์ทางด้านสวนหน้าบ้านเป็นหลัก
อ๋ออันนี้จะเน้นเรื่องสวนหน้าบ้านตรงนั้นนะครับต้อนรับแขก
ใช่ค่ะ ใช่
นะฮะข้างบนมีห้องนอนกี่ห้อง
สามห้องนอนค่ะ
สามห้องนอนห้องนอนลักษณะไหนบ้างครับ
สามห้องนอน ก็ต้องบอกก่อนว่า
มีห้องใหญ่ไหม
มีค่ะแบบบ้านวิสต้าเนี่ย
มีห้องใหญ่
master bedroom เราอะนะคะ
ครับ
จะอยู่ทางด้านหลัง
ห้องนอนใหญ่ master bedroom อยู่ด้านหลัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะฮะ
อะอันนี้คือถาม concept จากทางโครงการเหมือนกันเพราะว่าตามโครงการอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอยู่โซนด้านหน้าบ้าน
ครับ อยู่หน้าบ้านนะเออเขาว่าไงฮะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเขาอยากให้ทางผู้อยู่อาศัยเนี่ยคืออยู่แล้วมีความ private
เออ
เพราะว่าถ้านอกบ้านเนี่ยค่ะบางทีจะมีรถผ่านไปผ่านมามีเด็กขี่มอเตอร์ไซค์เล่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมองขึ้นมาแล้วเห็นเรา
ใช่หรือเสียงอาจจะรบกวนได้จริง
อันตอนแรกแล้วทำไมชอบห้องนอนใหญ่อยู่หน้าส่วนตัวตอนก่อนที่จะรู้ไอเดียนี้
เออ ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนพิมพ์นิยมเป็นเทรนด์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเลยอยากแบบว่าเหมือนในละครหรือใน
เออเออเออนะ เปิดผ้าม่านออกมา
แบบอ่าถูกค่ะ ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> Good morning <laughs> ใช่
ใช่ Hello World เสมือนเราเป็นนางเอกอืม
ยืนระเบียงนะแต่จริงๆแล้วไอเดียเขาคืออยากให้เราพักผ่อนแล้วก็เงียบที่สุดแต่อยู่ด้านหลัง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่
นะครับมีสามห้องนอนนะด้านล่างนี่มี
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโซนทาง
ห้องรับแขกห้องรับแขกตรงนี้นะโซนนี้ตรงนั้นก็
ตรงนี้ใช่ค่ะใช่ทานข้าว
ทานข้าวโต๊ะทานข้าวเป็นครัวอยู่ด้านใน
แล้วก็เป็นครัว ใช่ค่ะ
พื้นที่รอบบ้านนี่รอบเลยนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะรอบบ้านเลย
มีพื้นที่นะฮะสนามหญ้านี่รอบบ้านเลย
ใช่ค่ะจริงๆเดินทะลุได้กันหมดถึงกันหมดทั้งรอบบ้านเลย
เออแบบนี้ก็เก๋ดีนะทำไมตัดสินใจเลือกโครงการนี้
อ่าจริงๆ
วาริโอ
เห็นใน Facebook เนี่ยขึ้น feed บ่อยมาก
อ๋อ
แล้วก็จริงๆเนี่ยชวนแฟนนะคะมาดูหลายทีแล้วแต่ด้วยความที่จังหวะมันยังไม่ได้
ครับ อืม ครับ
วันนั้นเราไม่ต้องรอแล้ว ดึงมือมาเลยค่ะ
เนื่องจาก
ว่างค่ะ
อ๋อ
<laughs> ดึงมือมาเลยค่ะ
แสดงว่า ทำงานแถวนี้เหรอฮะ
จริงๆทำงานอยู่บางจากค่ะสถานี
อ๋อไม่ไกล
BTS บางจากไม่ไกลใช่ค่ะ
ก็ตรงนี้แล้วจากตรงนี้ปักออกยังไง
จริงๆวิ่งได้สองเส้นทางนะคะก็คือวิ่งออกทางเส้นบางนาตราด
อืม อ๋อออกเส้นนี้เส้นใหญ่เลยนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่แล้วก็ทะลุเข้าเส้นสุขุมวิทใช่ถูกต้องค่ะ
เข้าบางจากเลย
ใช่
ครับอืม
หรืออีกหนึ่งเส้นทางก็คือจะไปทางเส้นอ่อนนุชลาดกระบัง
ก็ได้
ได้
นะฮะแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเอานะครับก็ถือว่าสะดวกนะครับจากที่ทำงานเองกลับมาบ้าน
ค่ะ
นะฮะจริงๆมันก็มีหลายแบบ
ใช่ใช่
ตัดสินใจเลือกแบบนี้เพราะว่า
จริงๆดูครบทุกแบบบ้านแล้วแต่ว่าเรารู้สึกชอบในส่วนของพื้นที่ตัวบ้านที่เป็นแบบบ้านวิสตาอย่างที่บอกอะค่ะว่าคือตัวบ้านเนี่ยเขาวางบ้านไว้ตรงกลาง
ครับ อืม ครับ
แล้วล้อมรอบด้วยสวน
คือบ้านเนี่ยถูกใจ
ใช
อยู่ตรง่กลางมีสวนรอบ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เลยเลือกแบบนี้ไปดูมากี่โครงการกว่าจะจบที่นี่
ใช่ เอาตรงๆจริงๆไม่นานค่ะ
ตัดสินใจนานไหมหลายปีไหม ไม่นานเลย
ไม่ถึงปีด้วยค่ะพี่แท่ง
โอ้
ไม่ ต้องบอกว่าใช้เวลาประมาณ2-3 วันค่ะ
ครับ
ตัดสินใจซื้อเลย ใช่ค่ะ
เหรอ
อืม
หนีอะไรมาเปล่า
<chuckles>
ตรงนี้ปลอดโปร่งอากาศนะ
ดีค่ะ
แล้วริมนี้น้ำอ่ะสวยมาก
อืมใช่จะบอกว่าตอนขับเข้ามาคือแบบนี้จะบอกแบบโอ้โหนี่เราล้อมรอบไปด้วยใช
สวยมากจริงๆมุมนี้นะฮะเป็นมุมที่เห็นนะฮะออกไปเนี่ยเป็นรั้วปั๊บแล้วก็เห็น
่
เลค กว้างใหญ่สวยงามลมนี่ตึงๆเลยนะ
ดีค่ะ
ตอนเย็นนี่เต็มเลยใช่ไหมฮะ
จริงเพราะว่าบางทีวันนั้นก็ไปเดินเล่นกับเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยก็นั่งคุยกันอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะลมก็พัดแบบฟู่ฟู่ฟู่อะไรอย่างเงี้ย
อากาศดี ครับ เออ โอ้นะฮะก็ถือว่าได้นอกจากตัวบ้านที่ถูกใจแล้วเนี่ยบริเวณรอบของหมู่บ้านเนี่ยก็ถูกใจด้วย
อืม ใช่ทัศนียภาพดีมาก
เพื่อนบ้านเองแล้วก็ลักษณะนะครับโครงการต่างๆเนี่ยดูไม่แออัดเกินไปเนาะ
ไม่ค่ะ
นะฮะ
จริง
คือเอาง่ายๆนี่ถ้าแอบเมาส์ผู้บริหารนี่ก็คือไม่งกที่อ่ะ
ๆถูกถูก
คือยอมให้เราอยู่ห่างกันพอดีพอดีพอดีอ่ะ
ใช่
บางที่นี่เปิดหน้าต่างมันจะชนกัน
ถูกค่ะอันนี้คือเรายังเหมือนได้แบบอา say hi hello เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยบ้างเล็กน้อย
เออคือมีหนึ่งไม่ถึงกับเหงา
ค่ะ
สองไม่ถึงกับวุ่นวายเรา
อ่ะถูก
รอบๆทั่วไปอ่ะความอำนวยความสะดวกย่านนี้เป็นไงฮะ
อ่าจริงๆตอนแรก
โรงพยาบาลไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ
เออ
อ่าแค่
พอออกหน้าออกหมู่บ้านไปเนี่ยทางเทิงสะดวก
สะดวกค่ะเพราะว่า
มีโรงพยาบาลอะไรใกล้เราฮะ
ใกล้สุดจะเป็นโรงพยาบาลลาดกระบัง
ลาดกระบัง
อ่าค่ะเลยไปหน่อยก็สิรินธร
อ่า
ค่ะ
มีสองโรงพยาบาลใหญ่อยู่ตรงนี้
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะออกเส้นบางนาตราดก็จะมีอีกหลายๆโรงพยาบาลให้เรา
นะฮะ โอ้เยอะอยู่แล้วตรงนั้นนะฮะบาง่นานะครับแล้วก็
ใช
shopping mall ล่ะ
อือหือเมกะเลยค่ะ
<laughs> ถามแม่บ้านเสร็จ
ใช่ค่ะ
<laughs> มาดามบอกนี่เมกะจบเลยใหญ่มาก
ใช่แต่จริงๆเอาจริงๆระแวกรอบนี้ก็ยังมีอีกนะคะเซ็นทรัลวิลเลจ
นะครับคือถ้าไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย
ช้อปปิ้งแบบจริงจัง shopping day เนี่ย เล็กๆน้อยๆไปจ่ายตลาดแถวนี้เยอะแยะเนาะ
ใช่ ได้ได้เลยค่ะเรามีตลาดใหญ่เรามีเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม นะครับเก๋ๆก็เยอะร้านอาหารก็ดี
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือว่าไม่เงียบเหงาเกินไปแล้วก็สะดวกสบาย
เชิญชวนนะคะทุกๆท่านที่ยังไม่เคยได้เข้ามาดูอยากให้ลองเปิดใจค่ะแล้วเข้ามาดูโครงการของเราจริงๆมีอีกหลายหลังแบบหลายแบบบ้านเลย
ครับ อืม ฮะ
ลองชมลองดูค่ะ
ก็ตามกำลังเนาะมีทุกอย่างนะฮะเพราะว่าเล็กกลางใหญ่มีครบ
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วก็ unit เหลือน้อยแต่ละ unit ก็มีคุณภาพ
ถูกต้องจริงค่ะแล้วทัศน
นะ คอนเซ็ปต์ในการสร้าง
คอนเซปต์เนี่ยคือแบบดีจริงปกติดูมาแต่หลายๆที่เนี่ยเราโอเคกับที่นี่แล้วจริงๆถึงได้เลือก
นะวันนี้ขอบคุณคุณปิ่นมากครับขอบคุณนะคร
ค่ะขอบคุณเช่นกันัค่ะที่แวะมาเยี่ยมเยียน
บนะฮะนี่คือนะครับ
ค่ะ
ลูกบ้านตัวจริงของโครงการ Vario สุวรรณภูมินะครับมายืนยันด้วยตัวเองเลยครับ
ค่ะ ค่ะ